เนี่ยครับมันก็จะฉลาดพออ๋ออยู่เฉยๆเว้ยอยู่เฉยๆได้ของกินมา
วันนี้เราจะไปดูลูกหมาดัมเมเชียนครับที่ชอบกัดงับมือเจ้าของนะครับแล้วก็มีความซนตามสายพันธุ์ครับโอเค let's go
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
หลายๆคนอาจจะเห็นในคลิปนะครับว่าครูเอกก็สอน pattern เดิมๆนะครับแต่ไม่มีใครรู้ครับว่าหลังกล้องก่อนสอนครับจะถามทุกมิติทุกข้อมูลครับเพื่อให้สอนให้ตรงประเด็นมากที่สุดแล้วอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับหรือว่าเป็นส่วนสำคัญของเจ้าของหรือเรื่องส่วนตัวนะครับผมจะตัดทิ้งครับดูทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งกรงวิธีการเลี้ยงดูการเข้าการออกเราจะปรับจังหวะกันหมดนะครับ ภาษาร่างกายท่าทางนะครับก่อนสอนครับก็ให้น้องหมาครับแสดงออกมาให้หมดก่อนสอนนะครับ เวลาเราดูในคลิปนะครับเราจะดูเหมือนง่ายมากครับแต่ในการเป็นจริงนะครับในการสอนนะครับใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับยิ่งน้องหมาที่ฉลาดและใจกล้านะครับเจ้าของเหนื่อยผมก็เหนื่อยครับแต่มีความสนุกสนานซ่อนอยู่ครับสติสำหรับลูกสุนัขเป็นเรื่องสำคัญนะครับเจ้าของต้องควบคุมและชี้นำให้เป็นให้น้องหมาเรียนรู้อย่างเกิดสตินะครับ
น้องหมาคิดเนาะไม่ต้องรีบนะอ่าแล้วหยุดสวยๆครับ รอเขานั่งหมอบรถ defense เองนับห้าในใจ เก่งมาก ถูกเดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับคือเราจะทำให้ง่ายกระชับที่สุดนั่งหมอบรู defense เรายังไม่ชมนะจังหวะหนึ่งสองซ้ายไม่ต้องดึงแรงไม่ต้องกระตุกไม่ไม่ใช่กลัวแล้วเชื่อเพราะนั่นคือคำสั่งเราจะน้อยมาก นั่งหมอบรู defense นับห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้าจะแฟร์เก่งมากหนึ่งสอง เก่งคนเท่านั้น เก่งมากครับ high voice ถ้าเขาทำถูก high voice ชี้นำไป
สุนัขจะเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาและได้ยินกับหูนะครับถ้าเจ้าของทำไม่เป็นเลยครับก็เรียบร้อยครับ
คอยกาแฟ กูจับถ้าอยากกินกับผมคิดเองลูก เก่งมากให้ทีละเม็ด สมมติผมเดินมาอย่างนี้ปุ๊บถ้าเขาฉลาดพอเขาจะลุกเห็นไหม อ่าแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาคิดเองได้ไหมไม่ได้ครับหมายถึงว่าตกผลึกไม่ถูกเก่งมาก ให้ชมก่อนเสียงสูงไอ้เสียงสูงตรงนี้ support กับจังหวะที่สี่ที่เราสอนคุณต้น เนี่ยเขาจะเริ่มคิดบ่อยขึ้น เก่งมาก
ทุกอย่างที่ผมสอนนะครับจากเริ่มจนจบนะครับถ้าเจ้าของนะครับทำตามและฝึกทบทวนนะครับทำน้อยแต่ได้มากครับน้องหมาจะไม่มีหลุดประเด็นครับแต่ถ้าน้องหมาเนี่ยเขารู้สึกอะไรบางอย่างครับต้องถามเราตัวเราแล้วครับว่าเราสม่ำเสมอและวางตัวดีขนาดไหนจนน้องหมาเขามองว่าเราเป็นจ่าฝูงหรือไม่ครับ
เนี่ยครับมันก็จะฉลาดพออ๋ออยู่เฉยๆเว้ยอยู่เฉยๆได้ของกินมา เก่งมากแต่อย่าให้ชมก่อนนะชมแล้วขนมค่อยมาไม่ว่าจะเป็นการบังคับแล้วก็หาทางออกที่คำตอบก็คือยอมแพ้คนแล้วผมสั่ง double lock ได้ทุนผมเป็นศูนย์ผมเอาตัวผมเป็นตัววัดเนาะ ถ้าสมมติว่าผมไม่เคยเล่นกับเขายังไม่ได้เล่นอะไรเลยแล้วผมก็จับเขาบังคับจับฝึกให้เขาเข้าล็อกหนึ่ง สอง สามแล้วก็รอสั่งคอยมี eye contact ตอนปิดจบวิ่งตามหาผมแสดงว่าจริงๆงานนิสัยเขา balance